เตอร์ก็จะพูดคุยกับพวกเรา แล้วก็ จะได้ ใครมีอะไรสงสัยนะก็พูดคุยกันเลยเนาะ ก็มีหลายคน ที่ ปฏิบัติธรรมแล้วก็ เอ่อ เหมือนกับว่า เอ่อพูดในลักษณะที่ว่า เออ เราจะ ร่ำรวยไปทำไมสุดท้ายก็ตาย <laughs> สุดท้ายก็ตาย จะสำเร็จทำไมจะรวยทำไมเนี่ย นะ นะ คือ อาจจะมีคนพูดบ่อยๆว่า เออรวยแล้วก็มีเงินก็ ตายแล้วเอาไปไม่ได้ คือว่าไอ้ตอนที่ตายแล้วนะเอาไปไม่ได้แน่ๆนะ แต่ไอ้ตอนที่อยู่เนี่ย เออเราจะนะอยู่แบบดีๆไหมเนาะ อยู่กันแบบดีๆ มี คือซื้อความสะดวกสบายซื้อคุณภาพชีวิตที่ดีเนี่ยนะ แต่อย่างน้อยตอนที่เรามีชีวิตนะเราก็ เหมือนกับว่า เฮ้ฉันก็เคยเป็นผู้ที่มั่งคั่งมาก่อนแต่เป็นผู้ที่มั่งคั่ง ทั้ง ทรัพย์หยาบแล้วก็ทรัพย์ละเอียด ทั้งทรัพย์หยาบแล้วก็อริยทรัพย์ เนี่ยอย่างนี้มันมันดีกว่า อันนี้ก็จึงเกิด เป็นระบบ MSR ขึ้นมา ฉะนั้น MSR คือ ต้อง มีความสะดวก ต้องมีคุณภาพชีวิตที่ดี ไอ้ตรงนี้เนี่ย เขาพูดกันได้เนาะตายไปแล้วเอาอะไรไม่ได้ มันเอาอะไรไปไม่ได้อยู่แล้ว มันมันไม่ใช่ว่าเงินทองหรือว่า อะไรหรอกนะ อะไรอะไรก็เอาไปไม่ได้ แต่สิ่งที่เอาไปได้ นะ มันคือ กุศลผลบุญนะ แค่น้อมกุศลทุกวัน นั่นก็ดีถูกไหม ถึงแม้ที่ เราอาจจะ สภาวะมั่งคั่งยังไม่ได้ แต่ว่า ก็มี กุศลโน้มในทุกๆวัน มีสติ MSR ว่าง ทำงานแล้วก็น้อมกุศล ตรงนี้มันก็ ดีกว่า ดีกว่าว่า จะรวยไปทำไม จะมีเงินไปทำไม ตายแล้วก็เอาไปไม่ได้ ก็คือสรุปว่าตอนนี้ ยังไม่ตายรูปนามขันธ์ห้ายังทำงานอยู่ ธาตุดินน้ำลมไฟนะพูดง่ายกายยังไม่แตกนะกายยังไม่แตก ทีนี้การ ทำ ในระบบ msr เนี่ยนะ master ก็เน้นในเรื่องของการที่เรา มีสติอยู่เสมอมีสติ สติ msr แล้วก็มีคำว่างๆคำว่างตัวนี้นะ อาจไม่ใช่ผมไปว่างถึงขนาดที่ว่าเป็น สุญญตาอย่างนั้นนะ คือว่างแค่จิตเราว่าง มันไม่ต้องมีความคิด ว่างจากความคิดปรุงแต่ง ทั้งหลาย ว่างพอประมาณ ที่กุศลจะเข้ามาอย่างถาโถมได้ แค่นี้ก็เพียงพอ สำหรับการที่เราจะว่าง ใน ระดับ สุญญตาไอ้ตรงนั้นนะมันต้องมี ปัญญา เหมือนกับเราที่จะปล่อยวางเนี่ย ตอนนี้มีใครปล่อยวางได้บ้าง อย่างจริงจังอ่ะ มันน้อยนะ การที่จะปล่อยวางเนี่ย มันไม่ใช่ไม่ใช่ง่ายๆนะ มันต้องมีปัญญานะ เนี่ย มันปล่อยปล่อยว่างแบบมีโทสะไม่ได้นะ เบื่อแล้วเกินไม่เอาแล้วปล่อยแต่เบื่อก็เป็นโทสะแล้วใช่ไหม หรือว่า อะไรก็แล้วแต่ที่ว่า มันปล่อยวางโดยเสียไม่ได้ปล่อยวางไปอย่างนั้นอย่างนั้นปล่อยวางด้วยโมหะปล่อยวางด้วยการที่เราตรงนี้ไม่ใช่ การปล่อยวางที่ถูกต้องมันปล่อยวางด้วยปัญญา รู้แจ้ง เห็นจริง ในสัจธรรมของรูปของนาม ว่ามันเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น เข้าใจคนคนเซ่อๆโง่ๆปล่อยวางไม่ได้หรอกนะ <laughs> ต้องมีปัญญาต้องมีปัญญานะ ดังนั้นปัญญาตรงนี้ก็คือ ที่ master กำลังให้ให้พวกเราทุกคนนะมาเข้าใจเรื่องของรูปนามขันธ์ห้า มาเข้าใจเรื่องของ กฎธรรมชาติ กฎธรรมชาติ เอออันนี้จะบอก เรื่องหนึ่งว่า อนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ย มันทำงานพร้อมๆกันเนี่ย แต่สมมติว่ามี สิ่งหนึ่งเกิดขึ้นมาปุ๊บ อะไรก็ได้สมมติว่าหยิบเราหยิบอะไรโผล่ขึ้นมาเนี่ยเอาปากกาหยิบปากกาตอนนี้ master ถือปากกาด้วย นะ ก็มีปากกาโผล่ขึ้นมาไอ้ตัวปากกาเนี่ย มันก็โดนกฎไตรลักษณ์ นะแล้วก็กฎ อ่าพูดง่ายโดนอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยนะ ทำงานพร้อมกันเลย ตัวมันไม่มีตัวตนอยู่ด้วยตัวมันเป็นทุกข์ด้วย ตัวมัน อ่าก็เปลี่ยนแปลงด้วย อ่า เพราะขณะที่มันเปลี่ยนแปลงมันมันก็ มันก็ต้องมี การที่จะ ทนต่อสภาพของการเปลี่ยนแปลง นั่นก็คือทุกข์แหละ อ่า แล้วขณะที่ ไอ้สอง อ่า รู้ทุกข์รู้อนิจจังเนี่ยเราก็รู้อนัตตาเพราะว่า มันเกิดจากเหตุปัจจัย ตัวมันเองมันไม่เที่ยง มันก็ทำงานพร้อมคือแต่ละตุแต่ละกฎแต่ละกฎแต่ละกฎเนี่ย มันทำงานได้ พร้อมกันนี่แหละ อิทัปก็ทำงานไปด้วย เนี่ย เพราะมีสิ่งนี้จึงมีสิ่งนี้เพราะสิ่งนี้ดับสิ่งนี้จึงดับ ปฏิจจะก็ทำงานด้วยจะกับอิทัปเนี่ยมัน อันเดียวกัน แต่ว่าใช้กับสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิต ปฏิจจสมุปบาทก็ใช้กับ คน สัตว์อย่างเงี้ย เป็นธรรมะที่ เป็นเหตุปัจจัยอิงอาศัยกัน ในเรื่องของปฏิจจะเนี่ย เป็นธรรมะที่เหตุเป็นเหตุปัจจัยอิงอาศัยกัน ไม่ใช่ว่าเพราะ มีความมืด เป็นเหตุปัจจัยมีความสว่างไม่ไม่ใช่ ตรงนั้นมัน มันเป็นเรื่องของความ เรื่องของ มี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 ความที่มันจะต้องมีความแตกต่างกันอ่ะ เหมือนธรรมะที่ว่าจะเป็นเป็นคู่อ่ะมีเป็นคู่คู่อ่ะ เนี่ยมีการเปรียบเทียบอย่างเงี้ย ไม่ใช่ อิงอาศัยหมายถึงว่า ต้องมีเหตุปัจจัย หนึ่งอย่างสองอย่างสามอย่างสี่อย่างอะไรอย่างต่างมารวมๆกันเข้า แล้วอิงอาศัยเหตุปัจจัยเนี่ย ทำให้เกิดอีกปัจจัยหนึ่งขึ้นมาอย่างนี้ นะ ถึงจะเรียกว่าอิทัปหรือปฏิจจะ นะก็เหมือนกับว่า อย่างไฟที่เราใช้ทุกวันเนี่ย เพราะมีไฟฟ้า จึงมีแสงสว่างเนี่ยนี้ได้ อันนี้ ก็ ทำความเข้าใจกัน ในสรุปวันนี้ก็ เหตุผลก็คือ ไม่ต้องไปคิด ว่าจะรวยไปทำไมตายแล้วเอาไปไม่ได้ รวยเถอะเนี่ยรวยเถอะ เนี่ยเพื่อความสะดวกเนี่ยเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีนะ อันนี้ก็ อยากให้ทุกคนเข้าใจนะ แล้วก็ในธรรมธาตุในทุกๆอย่างในสรรพสิ่งใน ในในทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ย มันมีตัวอวิชชาอยู่ทุกที่ หมายถึงว่านิพพาน เอาอย่างสมมติว่า เรายก อนุภาคขึ้นมาอนุภาคหนึ่งสมมติเรายกมันมาได้ อนุภาคหนึ่งกลมๆในอนุภาคนั้นนะนะ มีอนิจจังทุกขังอนัตตาปฏิจจอิทัปปัจจตา อวิชชา มี มีทุกอย่างทุกกฎเนี่ย มีวิชาอยู่ด้วยในตัวมันก็มีวิชาแล้วก็มีอวิชชาอยู่ด้วย นะ พอเรามีปัญญาปั๊บเนี่ยมันก็ เกิดเป็นวิชาขึ้นมาก็เข้าใจสภาพธรรมมันเป็น นะแต่ตัวอวิชชามันก็อยู่มันอย่างนั้นแหละ เพียงแต่ว่าตัววิชาเนี่ย มันไปทำให้เรารู้เราเข้าใจ นะว่าอ๋อ เพราะอวิชชาจึงเป็นปัจจัยให้เกิดเป็นสังขารน่ะเป็นวิญญาณนามรูปขึ้นมาเนี่ยพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนี้ เนี่ยเพราะมีสิ่งนี้จึงมีสิ่งนี้มันเป็นเหตุปัจจัยอิงอาศัยกันแบบนี้แบบนี้แบบนี้ นะ อ่ะก็ได้พูด ไปเยอะพอสมควร วันนี้ก็เลย master ว่า ช่วงท้ายเนี่ยมันจะไม่ได้เข้า ก็เปิดเครื่องพลังทิ้งไว้ เยอะมากแล้วก็เดี๋ยวจะลองเปิด channel เพิ่ม ทดสอบดูอีกหลายอย่างนะ ก็เลยว่า จะไม่ได้เข้า ก็เลยอยากให้ ใครที่ มีปัญหา ก็ ก็เชิญขึ้นมาพูดคุยนะ
อ่าเชิญค่ะ
ไม่ใช่เรื่องจะเป็นอะไรต่างๆนะเรื่องวิชาเรื่องอวิชชาเรื่องรูปนามขันธ์ห้าเรื่องพลังงานเรื่อง quantum energy beam หรือว่าจะเป็นเรื่องสารพัดเรื่องนะก็ถามได้เลย
อ่าเชิญ
ทีนี้ เราอย่าลืมนะไม่ใช่ว่ามีวิชาแล้วอวิชชามันจะดับไม่ใช่นะ หรือว่าพออวิชชามาวิชาดับไม่ใช่ ทุกอย่างมันอยู่มันอย่างนั้นแหละเพียงแต่เรา จะไปรู้อวิชชาหรือเราจะไปรู้วิชาเออถ้าเรารู้วิชา เราก็เข้าใจอวิชชาว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้แต่ถ้าเรารู้อวิชชาปั๊บเราจะ กลายเป็นคนที่รู้เรื่องรู้ราวไปเลย นะตัณหาอุปทานเข้ามาเต็ม นะกิเลสนี่เข้ามาเต็มเต็ม แล้วกิเลสเนี่ยนะ มันไม่ไม่ได้บอกเราแล้วมันจะเข้ามาตอนไหน เดินนั่งยืนนอน อ่าพูดคิดทำงานอะไรต่างกิเลสตลอดมันมาทุกเสี้ยววินาที นะฉะนั้น MSR ก็ทำได้ตลอดเหมือนกันนะ มีสติ MSR ว่างเนี่ย ไม่ว่าจะเดินจะยืนจะนอนจะนั่งจะอะไรนะก็ทำได้หมดนะ